ขอพาสปอร์ตกับบัตรประจำตัวประชาชนของผู้แจ้งค่ะ การจดทะเบียนคนตายนะคะ ก็จะมีคำขอจดทะเบียนคนตายนะคะ แล้วก็คำร้องเกี่ยวกับมรณบัตรนะคะ เอกสารประกอบนะคะ ก็จะมี death certificate ของทาง ยู เค นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเผาจะมี cremation certificate ค่ะ ก็จะต้องนำเอาหนังสือเดินทางไทยมายกเลิกนะคะ พร้อมทั้งแนบบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ ส่วนผู้แจ้งการเสียชีวิตก็เช่นกันค่ะ ใช้เวลา ห้า วันทำการนะคะ ให้ส่งเอกสารกลับทางไปรษณีย์ใช่ไหมคะ ขอซองส่งกลับค่ะ ซองเป็นพื้นแข็งใช่ไหมคะ สถานทูตจะได้ส่งเอกสารกลับได้ เอกสารจะได้ไม่ยับค่ะ